เริ่มขายของออนไลน์ก่อนอื่นเราก็ต้องถ่ายรูปภาพก่อนนะคะ ถ่ายรูปภาพเสร็จแล้วก็ต้องมาตกแต่งรูปภาพ ขั้นตอนนี้จะเป็นการ crop หรือว่าการตัดรูปภาพค่ะ ไซส์ที่ใจใช้จะเป็นขนาด 1:1 นะคะ ตัดรูปภาพที่เราต้องการแล้วก็จะลบรูปภาพไฟล์ที่เป็นต้นฉบับออกก่อน จะได้ไม่หนักเครื่องนะคะ เดี๋ยวงง สินค้าอันนี้ นำเข้ามาจากจีนเหมือนกันนะคะ ต้นทุนไม่ถึง 1 บาทค่ะ ปกติแล้วจะขายส่งแล้วก็ฝากขายที่ร้านค้า นะคะ อยู่ที่ประมาณ 10 บาท การฝากขาย การขายส่งจะมีความแตกต่างกันนะคะ ถ้าเราฝากขายเนี่ย เราจะต้อง จ่ายค่า GP หรือว่าส่วนแบ่งให้กับ ร้านที่เราฝากขาย อย่างสมมุติว่า สินค้าอันเนี้ย ขายอยู่ที่ 100 บาท เราก็จะต้องหัก GP ให้เขา GP อันนี้นะ แล้วแต่ว่าเราตกลงกับร้านค้านะคะ เมื่อ crop รูปภาพเสร็จแล้วใจก็จะไปตกแต่งรูปภาพ ใช้แอปพลิเคชัน Snapseed ซึ่งไปโหลดฟรีค่ะ การปรับแต่งใน Snapseed ส่วนมากก็จะปรับแค่แสงสว่างขึ้นนะคะ แล้วก็ใส่ข้อความค่ะ ข้อความก็จะไปที่เครื่องมือค่ะ เลื่อนมาข้างล่างจะเป็นตัว T นะคะ ใส่ ชื่อร้านค้า ถ้าเราไม่ได้โพสต์ขายใน Shopee เนี่ย สามารถใส่ช่องทางในการติดต่อได้นะ อย่างเช่น เบอร์โทรศัพท์ หรือว่า LINE ID ประมาณนี้ แต่ด้วยกฎของ Shopee เนี่ย เขาไม่น่าจะให้เราใส่ช่องทางการติดต่อในรูปภาพ อย่างเช่น เบอร์โทรหรือว่า LINE ID ประมาณนี้นะคะ แต่ก็สามารถใส่ในรายละเอียดสินค้าได้ แล้วก็ใส่ในรายละเอียดของร้านค้าได้นะคะ ข้อความสามารถปรับ สี ปรับแบบได้ตามต้องการเลยค่ะ ย่อขยายข้อความให้เล็กหรือว่าใหญ่ได้ตามที่ต้องการ ต้องบอกว่าแอปพลิเคชันของ Snapseed เนี่ย เป็นแอปที่ตกแต่งรูปภาพที่ใช้งานง่ายที่สุดแล้วล่ะค่ะ ในขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการเลือกแบบฟอนต์ตัวอักษรค่ะ มีให้เราเลือกใช้หลายแบบเลยนะคะ เลือกสีค่ะ สีก็ไปเลือกที่จานสีนะคะ เมื่อเลือกสีได้แล้วเราก็สามารถย่อขยายได้ค่ะ จัดได้ว่าจะให้วางตรงตำแหน่งไหน เสร็จแล้วก็เลือกติ๊กถูกข้างล่างนะคะ เลือกส่งออกแล้วก็เลือกบันทึกค่ะ ทีนี้รูปภาพนี้ก็จะไปอยู่ในคลังรูปภาพของเราแล้วล่ะค่ะ จะอยู่ในหมวดหมู่ของ Snapseed ไปเปิดภาพต่อไปก็ไปแตะที่เปิดได้เลยนะคะ เปิดจะอยู่บนมุมซ้ายค่ะ อันนี้ทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ จริงๆแล้วมันสามารถที่จะทำให้ใช้งานง่ายแล้วก็เป็นแพลตฟอร์มเดียวกันค่ะ อันนี้ใครที่ดูไม่ทันเมื่อกี้นะคะว่าไปตกแต่ง ปรับสีแล้วก็เพิ่มข้อความตรงไหนนะคะ ข้อความเราสามารถปรับความเข้มของตัวอักษรได้ค่ะ อยู่ที่ตรงกลางนะคะ เป็นรูปหยดน้ำ ถ้าได้ที่ต้องการแล้วก็เลือกส่งออก แล้วก็เลือกบันทึกค่ะ ไปเปิดรูปภาพใหม่เพื่อมาตกแต่งนะคะ เราจะตกแต่งแบบเดิมที่เราเคยใช้ใช่ไหมคะ ให้ไปเลือกรูปแบบแล้วก็เลือกการแก้ไขครั้งล่าสุดค่ะ ก็จะเป็นแพลตฟอร์มเดิม เสร็จแล้วก็เลือกส่งออก แล้วก็เลือกบันทึกค่ะ ทำแบบนี้กับทุกรูปเลยค่ะ ไปเลือกเปิดรูปภาพ แล้วก็เลือกการแก้ไขครั้งล่าสุด ที่อยู่ด้านซ้ายมือสุดนะคะ การแก้ไขครั้งล่าสุดเนี่ย แอปพลิเคชันจะจำไว้ว่าเราทำอะไรบ้าง อย่างรูปภาพนี้นะคะ ใจแค่ไปปรับสีเพิ่มขึ้น แล้วก็ไปใส่ข้อความ เราก็จะได้เป็นแบบแพทเทิร์นเดียวกันนะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปเพิ่มสินค้าใน Shopee ค่ะ รูปภาพนี้สามารถโพสต์ในร้านค้าออนไลน์ของเราที่เป็นแพลตฟอร์มอื่นก็ได้นะคะ ตรงนี้ใจจะเลือกแค่2รูปภาพเองนะคะ ที่เป็นภาพรวม เลือกสินค้า เสร็จแล้วก็มาใส่ชื่อสินค้าค่ะ ชื่อสินค้าให้พยายามใส่ชื่อให้ตรงกับ คำค้นหา แล้วก็เกี่ยวข้องกับสินค้าค่ะ คำค้นหาก็คืออย่างเช่น ถ้าสมมติว่าลูกค้าต้องการที่คาดผม เขาก็จะค้นหาคำว่าที่คาดผม อาจจะหาในแอป ซื้อขายสินค้านั้นๆ อย่างเช่นถ้าเขาเข้า Shopee เขาก็จะไปค้นหาตรงช่องค้นหา แต่ถ้าเขาค้นหาใน Google รูปภาพสินค้าของเราก็จะปรากฏใน Google ด้วยนะคะ และในส่วนของรายละเอียดสินค้า ใจก็จะใส่เครื่องหมาย แฮชแท็ก ค่ะ ที่เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ ข้อดีของการใส่เครื่องหมาย แฮชแท็ก เนี่ย จะทำให้คนค้นหาสินค้าของเราได้ง่ายขึ้นค่ะ เสร็จแล้วก็ทำตามขั้นตอนเลยค่ะ ใส่ทุกช่องที่มีเครื่องหมายดอกจันสีแดง นั่นหมายความว่าจำเป็นไม่สามารถละเว้นได้นะคะ นี้เราก็เลือกหมวดหมู่ให้ถูกค่ะ ใส่แบรนด์ ส่วนมากใจจะใส่ no brand ค่ะ ไม่มียี่ห้อ ตั้งค่าสีในกรณีที่ของเรามีสินค้าหลากหลายสีให้เลือกเนี่ย เราก็เลือกหลากสีเลยค่ะ เข้ามาที่ตัวเลือกสินค้านะคะ อันไหนที่เราไม่ต้องการใช้ก็ลบออกค่ะ อย่างขนาดเนี้ยเราไม่ได้ใช้ลบออกค่ะ ที่เราจะต้องทำนะคะ ก็คือไปเพิ่มสีค่ะ ตรงสีตรงนี้นะคะ ไปเลือกที่แก้ไขค่ะ ถ้าสีดำตรงนี้เราไม่เอาเราก็จะลบออกหรือว่าไปเปลี่ยนชื่อได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเพิ่มสีนะคะ ไปเลือกแตะที่เพิ่มค่ะ เสร็จแล้วก็พิมพ์สีที่เราต้องการเพิ่มเข้าไปค่ะ ในขั้นตอนนี้เราเพิ่มข้อความ เพิ่มสีที่เราต้องการเพิ่มก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปเพิ่มรูปภาพอีกทีหนึ่ง ซึ่งรูปภาพเนี้ย ก็จะไปปรากฏอยู่ตรงรูปภาพของสินค้าค่ะ เมื่อกี้จำได้ไหมคะ ว่าใจเลือกสินค้า รูปภาพสินค้าแค่2รูปเอง ก็คือรูปที่เป็น รูปภาพรวมค่ะ ส่วนรูปภาพที่เราจะไปเพิ่มตรงนี้ เดี๋ยวมันจะไปปรากฏตรง รูปภาพของสินค้าอีกทีหนึ่งค่ะ ถ้าเราไปเพิ่มเลยทีเดียวตั้งแต่ตอนแรกเลยเนี่ย จะกลายเป็นรูปภาพซ้ำซ้อนนะคะ ภาพเหมือนกัน 2 รูป ถ้าเราใส่ตรงนี้นะ แต่ถ้าเราไม่ใส่รูปภาพตรงนี้ก็สามารถใส่รูปภาพตั้งแต่ตอนแรกได้เลย เมื่อพิมพ์ชื่อสีเข้าไปแล้วนะคะ ก็กด Enter ค่ะ แตะ Enter เพิ่มรูปภาพตัวเลือกของสินค้าตรงนี้นะคะ ถ้าเราจะแยกสีให้ลูกค้าแตะเลือกตอนที่เขาสั่งซื้อนะคะ เราก็ต้องไปกดเปิดก่อน เสร็จแล้วก็ไปเลือกเพิ่มค่ะ ตอนนี้เราทำอยู่ที่สีน้ำเงินต่อไปก็ไปเลือกสีน้ำตาล ก็ไปบวกรูปภาพขึ้นค่ะ ข้อดีของการเพิ่มสีแบบนี้นะคะ ลูกค้าก็จะเห็นว่าสีน้ำตาลเป็นแบบนี้นะ เวลาที่เลือกซื้อสินค้าเนี่ย ลูกค้าก็จะได้ไม่ต้องมา inbox ถามเรานะคะ เป็นการลดงานของเราด้วย คือเราทำงานให้เสร็จในครั้งแรกไปเลยตรงนี้ตรงสำเร็จตรงนี้ให้เราลบออกค่ะ แล้วมันจะขึ้นถัดไปตั้งค่าสต็อกและราคาให้แตะเข้าไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ราคาค่ะ สินค้าจะแยกออกมาให้เรานะคะ สีน้ำเงินราคากี่บาท คลังจำนวนเท่าไหร่ อันเนี้ยจำนวนคลังเราจะต้องใส่ให้มันตรงกับสต็อก หรืออาจจะไม่ตรงก็ได้ แต่ว่ามันจะมีผลในการสั่งซื้อนะถ้าเราใส่สต็อกสินค้า 2 ชิ้น บางทีลูกค้าอยากได้สัก 10 ชิ้น มันก็เสียโอกาสในการขาย แต่ถ้าเราใส่สต็อกว่ามีของแล้วลูกค้ากดสั่งซื้อของแล้วไม่สามารถที่จะส่งของได้ เพราะเราไม่มีสินค้าในสต็อก อันนี้ก็จะทำให้คะแนนของร้านค้าเสียด้วยนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับ ความสะดวกของแต่ละร้านค้าค่ะ ในขั้นตอนต่อไปในการจัดส่งสินค้า เนื่องจากว่าใจเนี่ยส่งแบบ drop off ฉะนั้นจึงจำเป็นที่จะต้องใส่น้ำหนักของสินค้าให้ตรงเลยค่ะ เสร็จแล้วก็มาเลือกเปิดนะคะว่า drop off เนี่ยมีแบบไหนบ้าง มี EMS มีลงทะเบียน เสร็จแล้วก็เลือกลงขายค่ะ ก็เป็นการเสร็จสิ้นขั้นตอนของการลงสินค้า ต่อไปเราสามารถแชร์ได้นะคะว่าเราจะแชร์ไปช่องทางไหน อันนี้เดี๋ยวใจขอยกตัวอย่างการแชร์ไปที่ Twitter ก่อนค่ะ ใน Twitter เนี่ยมันก็จะขึ้นแบบนี้ให้เราอัตโนมัติ แต่ว่าใจจะใส่เครื่องหมาย แฮชแท็ก ใส่เครื่องหมาย แฮชแท็ก จะช่วยได้เยอะเลยนะคะ ลองมาเปิดดูค่ะ ว่าหน้าตาเวลาที่เราแชร์มาที่ Twitter มันเป็นยังไงนอกจากจะแชร์ใน Twitter ก็สามารถแชร์ในช่องทางอื่นๆได้อีกนะคะ อันนี้เราจะมาโปรโมทสินค้าที่เราอยากจะให้ลูกค้าเห็นสินค้าของเราเยอะๆค่ะ โปรโมทแต่ละครั้งได้ 5 รายการอันนี้เดี๋ยวใจจะแชร์ไปที่เพจก่อนนะคะ ไปเลือกแตะที่สินค้าแล้วก็ไปเลือกแชร์ค่ะ แล้วก็เลือกไปที่คัดลอกลิงก์ก็ได้ จะแตะไปโดยตรงที่ Facebook ก็ได้เราไปเปิดที่เพจนะคะ แล้วก็ไปแตะค้างไว้ แล้วก็เลือกวางค่ะใจจะเพิ่มข้อความไปโดยใส่เครื่องหมาย แฮชแท็ก จำได้ไหมคะว่า แฮชแท็ก จะทำให้คนค้นหาสินค้าเราเจอง่ายขึ้นนะคะ ใส่ แฮชแท็ก แล้วก็พิมพ์คำว่าที่คาดผมค่ะเสร็จแล้วก็เลือกถัดไปแล้วเลือกเผยแพร่ได้เลย หน้าตาของการเผยแพร่บนเพจก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งเป็นเพื่อนเราด้วยนะ แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ